สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้อยู่ที่โคราชนะครับก็ตรงนี้เป็น ถนนบัวรองนะครับตัดกับสุรนารีใกล้ๆโรงแรมศรีวิชัยแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างทองปิเยาวราชนะครับ นี่เป็นร้านอาหารเจนะครับ นี่ฮะ ผมก็ถ้าเจอร้านอาหารเจหรืออาหารมุสลิมเนี่ยบางทีก็จะแนะนำมานะครับเพราะว่า เผื่อใครมาต้องหาทานนะครับอันนี้ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างยี่สิบห้าบาทสองอย่างสามสิบ ก๋วยเตี๋ยวสามสิบนะครับผมก็สั่งอันนี้มาครับ อันนี้ก็เป็น ข้าวนะครับเป็นข้าวข้าวกล้องนะครับแล้วก็ทอดมัน แล้วก็อันนี้ลาบเจครับ อันนี้ก็เป็นโปรตีนเกษตร อืมลาบอร่อยครับ อืมเข้มข้นจริงครับ สมสไตล์อีสานนะครับ แล้วก็บรรยากาศในร้าน ทอดมันครับ เหมือนคนที่ทานอาหารเจที่โคราชเนี่ยจะมาเยอะ ตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลกับ อ่า อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ อืม อร่อยดีครับ เป็นร้านอาหารเจที่ มีอาหารแบบไม่ได้จืดอย่างเดียวนะ สองอย่างนี้รสเข้มข้นใช้ได้ แล้วก็ไม่ได้ถึงว่าเผ็ด อาหารเจบางร้านเนี่ยก็จะ จืด ซะส่วนใหญ่แต่นี้ไม่ฮะไม่เลย อืม ซีอิ๊วขวดซีอิ๊ว สีลาบเนี่ยน่าทานมากครับ ดูครับ สวยมาก อร่อยครับ แล้วก็ราคาประหยัดครับสามสิบบาท แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่หมูทอดเจครับ อืม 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 มีรสซีอิ๊วกลมกล่อมครับ เข้ากันดีอืม กรอบนุ่มกำลังพอดีถุงละยี่สิบบาท อร่อยครับร้านนี้ ไม่ได้จืดอย่างเดียวฮะ รสชาติ มีรสชาติมี เขาเรียกอะไรมีรสกลิ่นสัมผัสนะฮะไม่ได้จืดอย่างเดียว เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ